สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อัปเดตราคาทองวันนี้ ราคาทองประจำวันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2565 ประกาศครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 27 นาทีปรับขึ้น 100 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันพฤหัสบดี ที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด 5 รอบ รวมราคาปรับลดลงเล็กน้อย 50 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2565 ประกาศครั้งที่ 1 ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 31,400 บาท รับซื้อบาทละ 30,244 บาท 20 สตางค์ ราคาทองแท่งขายออกบาทละ 30,900 บาท รับซื้อบาทละ 30,800 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน 2565 ประกาศครั้งที่ 5 ครั้งสุดท้าย ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 31,300 บาท รับซื้อบาทละ 30,153 บาท 24 สตางค์ ราคาทองแท่งขายออกบาทละ 30,800 บาท รับซื้อบาทละ 30,700 บาท ราคาทองคำสปอตเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 1,902 ดอลลาร์ ในขณะที่ราคาทองคำโคเม็กซ์สหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 2.6 ดอลลาร์ สู่บริเวณ 1,891.3 ดอลลาร์ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังรายงานตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งแรกของสหรัฐหดตัวลงอย่างเหนือความคาดหมาย ราคาทองคำฮ่องกงเปิดตลาดเช้าวันนี้เพิ่มขึ้น 140 ดอลลาร์ฮ่องกง อยู่ที่ระดับ 17,760 ดอลลาร์ฮ่องกง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ